จะมาแต่งห้องกันเล็กๆเนาะนิดหน่อยเผื่อซานต้าจะมาบ้านเราใช่ไหมแต่บ้านเราไม่มีปล่องควัน เรามีแต่เตาแก๊สกับเตาถ่าน <laughs> พังยังไม่ทันเลย
มันเป็นวงติดประตู
ดูครับผมซึ่งเราก็ DIY มาจากนี่ฮะ <laughs> เรานั่ง นี่นะฮะฝีมือน้องเคฟของเรานะ ได้ ROKRUNGROOM สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำอะไรกันครับน้องเคฟ
แต่งห้องกันครับ
ใช่ครับวันนี้ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองวันที่ 25 ธันวาคมนะฮะเราก็จะมาแต่งห้องกันเล็กๆเนาะนิดหน่อยนะโดยอุปกรณ์เราก็มีไม่มากนะฮะก็แต่งเป็นพ็อปเฉยๆไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับน้องเคฟไหนเรามาดูกันวันนี้
มีสติกเกอร์ติดกระจกค่ะ
เป็นรูปยังไงฮะนี่
เป็นรูปติดแล้วเป็นรูป christmas ค่ะต้น christmas
ใช่เดี๋ยวเราจะติดกระจกข้างหลังเรานะครับผม โอเค
อย่างที่สองก็มีสายรุ้งตกแต่งห้องครับ
ครับสีเขียวเนาะแล้วก็
อย่างที่สามก็ ถุงเท้าเอาไว้ใส่ของขวัญซานต้า
เผื่อซานต้าจะมาบ้านเราใช่ไหมแต่บ้านเราไม่มีปล่องควัน เรามีแต่เตาแก๊สกับเตาถ่าน <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้นะก็จะให้น้องเคฟนะครับเป็นคน แต่งให้ ห้องอานะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคพร้อมไหม
พร้อม
ไปครับก็เดี๋ยวมาดูน้องเคฟติด ต้นคริสต์มาสที่กระจกกันสติกเกอร์คริสต์มาสนั่นเองเนาะไป พร้อมครับ นี่อาก็จะนั่งดูนะฮะเป็น คอยบัญชาการ คืออันนี้มันเป็นแผ่นมาเนาะเป็นแผ่นมาที่ยังไม่ได้แบบเรียงมาใช่ปะเราก็ต้องมานั่งดูรูปเอา ตามนี้เนาะไป นี่นะครับ
เก็บไม่ออก
Merry Christmas Window Cling นะครับผม ซื้อมาในราคา 20 กว่าบาทเองนะเขาลดราคาอยู่เริ่มติดจากดาวตรงกลางเห็นไหมเอ่ย สูงถึงไหมเนี่ย สวยๆนะ
อุ๊ย
<laughs> พังยังไม่ทันเลย ถึงไหมนะ
A few minutes later.
ตอนนี้เรามีปัญหาในการติดตัว E นะครับ เพราะว่ามันติดเป็นเหมือนตัว U เลยครับเราต้องงอมันขึ้นไปอีกโอเค แต่มันห่างออกมานิดนึงอะเคฟติดไป <laughs> พังแน่ พังไม่พัง ห่างออกมาหน่อย โอเค สวยงาม W ตัวที่2คำว่า wish นะครับ นะครับผมต่อไปเป็น you we wish you Merry Christmas
The next day.
ก็ผ่านไป2วันแล้วนะ อังเคยังติดไม่เสร็จ ต้องให้อาลงไปช่วยนะฮะกว่าจะได้ ใกล้ละใกล้ละเป็นรูปเป็นร่างละเป็นรูปต้นคริสต์มาสละ
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะเย
เย้
้ ใช้เวลาไปทั้งหมด3วัน3คืนนะฮะกว่าจะได้ต้นคริสต์มาสสติกเกอร์นะฮะ We wish you a Merry Christmas นะครับผม
เหนื่อย
ต่อไปเราจะมาทำอะไรครับเคฟ
ทำนี่ มันเป็นวงติดประตู
ดูครับผมซึ่งเราก็ DIY มาจากนี่ฮะ <laughs> เรานั่ง แกะจากอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะราวแขวนเนาะหรืออะไร
เราแขวน
เราไม่หนีบใช่เราก็จะเอาตัวสายลุงนี่นะฮะ
ถุงเท้าเหรอ
มาพันใช่ไหม
ใช่
ไป พร้อมทำเลย
โอ้
เราก็ได้แล้ว
ผ่านมา1 ปี
นี่นะครับเราก็ได้พวงเขาเรียกว่าพวงแหละ
โอ้ย
พวงหรีดสำหรับคริสต์มาส นะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ตรงนี้คือ
ถุงเท้า
ถุงเท้าคริสต์มาสห้อยนะฮะ นี่ภาพรวมของเรานะฮะตรงโซนนี้
สวยไหม
นี่ เคฟยืนตรงนี้ดิตรงนี้ นี่นะฮะฝีมือน้องเคฟของเรานะ ได้ ต้นคริสต์มาสเป็นสติกเกอร์นะครับ We wish you a Merry Christmas นะครับผมกับพวง ต้นสนเนาะเขาเรียกว่าใช่ไหม
เขาเรียกว่าพวงหรีด
ใช่ สวยงามมากมุมคริสต์มาสเราในปีนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาฉลองกัน สุดท้ายน้องเคฟฝากหน่อยครับเร็ว
ก็ช่วยกดติดตามช่อง HEAD2TEEN ให้น้องเคฟด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เฮ้